ค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะกับมื้อนี้ก็มาหาพระอาจารย์เนาะค่ะก็ อยากรู้ประวัติของไอ้ไข่เนาะค่ะอาจารย์เนาะว่ามาอยู่บ้านเฮาได้โดนปานใดแล้วค่ะ
อ๋อ ไอ้ไข่มาอยู่วัดศรีทรงธรรมบ้านน้องกาของเฮานี่กา ได้1 ปีพอดีวันที่12 สิงหา ที่ผ่านมานี่ได้จัดงาน ทำบุญนิมนต์พระ มาเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้ไอ้ไข่ทำบุญแล้วก็จัดพิธีบวงสรวง ครบรอบไอ้ไข่ที่มาอยู่วัดศรีทรงธรรมนี่1 ปี
ค่ะ
1 ปีครบเต็มแล้วก็เลยจุดประทัด จุดประทัดให้ ไอ้ไข่เพื่อฉลองเพื่อเราทำคุณประโยชน์ให้แก่วัดศรีทรงธรรมแต่ได้ไอ้ไข่มานี่ก็ ทำคุณประโยชน์ให้หลายเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ด ถนนเขาวัดลาดยางแน่เฮ็ดปลูกต้นไม้ เฮ็ดแต่งความสวยงามให้วัดให้ว่าเฮ็ดว่าเว้าง่ายว่าคนมาสร้างประโยชน์ให้ดีอันต่อไป อันนี้ก็ได้จุดประทัดให้ไข่นี่มื่นนัด
อืม
ไอ้ไข่ก็ให้ เลขมี5 โตก็คือ30แล้วก็195แต่ว่าคันคนซื้อเป็นเพิ่นก็สิซื้อ13กับ 50อันนี้เลขจุดธูปบวงสรวงไอ้ไข่นี่
อ๋อ
จุดธูปก่อนบวงสรวงแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ขอโชคขอลาภเด้อให้ลูกหลานเขามีกินมีใส่ช่วงนี้เป็นโรคเป็นไข้ ก็จุดได้532
อืม
ถือว่าศรัทธาญาติโยมนี่
ค่ะ
ถือกหลาย
โอ
ถือก้ลูกศิษย์ลูกหานี่ก็ถือกหลาย
อืม อืมหยิบลอตเตอรี่นี่เต็มๆเลยนะอาจารย์เนาะลอตเตอรี่นี่
แมน แล้วก็ เลขพระอาจารย์ฝัน ฝันวางเขามาบอกว่าช่วงนี้เป็นโรคเป็นไข้ร้ายลูกหลานทุกข์ยาก ก็เลยให้มา05
อืม
05ลูกที่เราหาก็ถือกหลายอยู่
อืม
ก็อนุโมทนาน้ำเขาละสิ้นเขาบุญเขา
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ ความเป็นมาของไอ้ไข่นี่ก็ มันอาจจะเป็นโชคหรืออาจจะเป็นปาฏิหาริย์ หรืออาจจะเป็นความบังเอิญแล้วแต่ วิจารณญาณท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
ปี2560 62พระอาจารย์นี่ได้ไปกราบ พระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปแล้วก็เลย ไป หาเที่ยวหาชมต่างๆนะเก็บข้อมูลศึกษาข้อมูลทางวัฒนธรรมของเพิ่น ก็เลยไปวัดเจดีย์ไปแล้วก็เวลาพบคำประมาณที่จัก 4-5 โมงแลงนี่ละ ไปก็เลยไปสิไปบูชาเหรียญไอ้ไข่มาเพื่อเป็นที่ระลึกช่วงนั้นก็บ่ทันดังปานใดแต่ก็มีกระแสมาแน่แล้วล่ะ
ค่ะ
นี่ก็เลย เพิ่นก็เลยเก็บของพอดีผู้แม่ค้าเพิ่นนะ
ค่ะ
เพิ่นเก็บของพอดีแล้วบัดนี้อัน ก็เลยว่า อันสิขอบูชาเพิ่นก็เลยมาเก็บของแล้วบูชาบ่ได้แล้วว่าซั่น มันค่ำแล้วบ่สิบ่ลื้อว่าซั่น
อืม
ห้วยโอ้ยลื้อแน่ว่าซั่นให้ลูกให้หลานให้อาตมาในอาตมามาไกลมันจะอุดรว่าซั่น
ค่ะ
เขาก็ว่าบ่ลื้อบ่ลื้อก็เลยโอ้ยว่าซั่นเกิดความ น้อยใจนี่แหละจักน้อยมาไกลน้อยอยากได้ของฝากก็เลยไปจุดธูปบอกเล่ามาไอ้ไข่
ค่ะ ค่ะ
คันไอ้ไข่เก่งจริงนี่ไปอยู่วัดอาตมาเลย
ค่ะโอ้
ก็ระยะเวลาผ่านไปว่า 6-7 เดือนก็มี สาธุชนลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธาไอ้ไข่นี่แหละ นำไอ้ไข่มาถวายอยู่วัดโดยบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
โอ้สาธุค่ะจ้ะ
ด้วยบุญบารมีเพิ่นอาจสิมาเฮ็ดมาสร้างหรือว่าอาจสิ มา พัฒนาหมู่บ้านพัฒนาวัดว่าอารามให้รุ่งเรืองเลี้ยงเหลี่ยมทางภาคอีสานติ
ค่ะ
ก็เลยได้เพิ่นมา
จ้ะโอ้
อันนี้ก็ เพิ่นก็ มีคณะกรรมการวัดเจดีย์มาอยู่นำ
ค่ะ
แล้วก็วัตถุมงคลทุกอย่าง ผ้ายันต์เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อไอ้ไข่ นะหรือว่าสิเป็น แขวนหนารถหอยนารถล็อกเก็ตนั่นสิ เฮาก็สร้างมาจากวัดเจดีย์
อืม
บ่ได้เฮ็ดขึ้นเองของที่นี่ออกจากวัดเจดีย์ 100%
ค่ะถ้า
อันนั้น
ญาติโยมท่านใดอยากบูชาก็มาได้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ญาติโยมไทยจากบูชาก็เปิดตลอด24 ชั่วโมงแต่ว่าก็ต้อง ทำตามมาตรการ
ค่ะ
ของรัฐคือที่ผ้าปิดจมูกทั้งวัดเฮาก็เตรียมการไว้ดีลงชื่อ
ค่ะ
ผู้ใดอยากมาบูชาก็มาบูชาได้ที่ วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกา ตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเด้อ
ค่ะ
นะกา ผู้ใดมันสิมีสองวัดชื่อวัดศรีทรงธรรมเหมือนกันอันนั้นเพิ่นเป็นตำบลโพนงาม
อืม
ผู้ใดมาบ่ถือ ให้เป็นทาง หนองหานอำเภอเพ็ญ หรือว่ามาบ่ถืออีหลี ให้ ให้หูจักอยู่ใกล้ๆกับวัดแม่นางสิริพรอยู่ใกล้ๆกับวัด วัดป่าหยังกะ วัดป่าสว่างธรรมของคุณแม่นางสิริพรบ้านดอนกอยอยู่ใกล้ๆกันผู้ใดอยากมากะเปิด
ค่ะ
ตอนเช้าเปิดตั้งแต่7 โมงเช้า
ค่ะ
ปิด5 โมงแลง
ค่ะ
ถ้า วันเสาร์อาทิตย์ก็ปิด5 โมงครึ่ง
อืม
ผู้ใดสิแก้บน ที่ให้ทางวัดเตรียมให้ก็ต้องโทรมาบอกพนักงานแต่บ่ว่าบลากาผู้ใดสิมาไหว้ไอ้ไข่กะบ่ต้องเตรียมหยังเพราะว่าทางวัดเตรียมไว้เบิดแล้ว
ค่ะ
ของบูชาไอ้ไข่ของบูชาไอ้ไข่หนึ่งทำตามกำลังศรัทธาก็ได้มีธูปเทียนทองให้ สองอยากบูชาเป็นชุดขอพรขอบารมีไอ้ไข่กะชุดเป็นชุดบูชา ชุดบูชาก็มีเริ่มต้นตั้งแต่99ก็ฮอด299ปัจจัยส่วนนี้ก็ได้มาพัฒนาวัดมาอารามเฮานี่ล่ะผู้ใดอยากมาขอโชคขอลาภขอ บ่ว่าสิเป็นขอโชคขอลาภขอเรื่องการเรื่องงานตำแหน่งหน้าที่ค่าที่ขายทางก็มาขอนี่ก็ได้อยู่ที่วัดศรีทรงธรรมแล้วก็มาไหว้ พระพุทธรูปเก่าแก่อยู่ในโบสถ์พร้อมกับมาถ่ายรูปในโบสถ์ เป็น ภาพพิจิตรฝาผนังในโบสถ์เป็นรูปตะวันแล้วก็มี การ์ตูนโดเรมอนพร้อมกับให้เด็กๆได้มาศึกษาความรู้
ค่ะ
ในพระพุทธศาสนาพร้อม
ค่ะ
มา เอาศรัทธาญาติโยมให้ฟังเด้อ
ค่ะ
มีเท่านี้แล้วก็สิเจริญพรท่อนตัว
ค่ะ ค่ะ สาธุสาธุค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
สาธุ วันที่ 29วันที่29ก็จะจุดประทัดให้ไอ้ไข่
ค่ะ ค่ะ
10,000 นัดผู้ใดสนใจอยากมา มันเป็นก็วันอาทิตย์ก็มาได้เด้อ ฝากทุกคนทุกคนขอโชคขอลาภเพิ่น ก็มีเท่านี้ละเจริญพรบัดเนี่ย
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์ขอสู้ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะวันที่29เขาสิมาใหม่อีกได้บ่เนี่ยอาจารย์วันที่29เนาะ
กฐินฝากกฐินวันที่
วันที่ เอาค่ะฝากอีกค่ะอาจารย์
27วันที่7พฤศจิกา
ค่ะ
7พฤศจิกาตรงกับวัดเจดีย์พร้อม
โอ้ค่ะ
ของวัดเจดีย์กับ7พฤศจิกาคือกัน
โอ้
วันอาทิตย์ที่7พฤศจิกา
ค่ะผู้ใดอยากมาร่วมบุญก็มาได้เด้อพี่น้องป้องไปค่ะค่ะ
มาได้
ช่วงนั้นโลกน่าสิซาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ภาวนา ให้ซ่า ก็เท่านี้ละฝากบุญฝาก
ค่ะ
ถ้าญาติโยมเฮา
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุค่ะ ค่ะ FC ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาขอพร วัดไอ้ไข่นะคะเดี๋ยวแอดสิเสี่ยงซิมซี่ให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องปองปายเด้อค่ะ
ก็อยู่นำไอ้ไข่นี่แหล้ว
เดี๋ยวเสี่ยงซิมซี่จะเข้าก่อน เสี่ยงซิม
ไอ้เมียงมาไปล่ะ
ขอเลขปัง FC เด้อค่ะนั่นนะคะ
ไปหนีหนีหนี
นะโม
หนีเร็วๆ
ตัสสะ
จะไปเลียอะไรกันนักกันหนาเนี่ย บ่ได้เลียปากกัดตากันอีก
25
เจอคืนแล้ว
ไอ้พ่อให้ห้าพาดด้วยยะเกียวะ
พ่ออยู่ค่ะ
นี่แล้วไปเลาะได้ซุมื้อนี่
อยู่บ้านแม่หอมค่ะ
นี่ บ้านน้องเต้านี่ยังสั่นบ้านน้องเต้าเขตนี่ยังสั่น ด้านดอนบ้านกั้งว่าน้องเต้าบ้านกั้ง
บ้านกลาง ค่ะ FC ค่ะพี่น้องปองปายนี่เป็นเลขเสียงซิมซี่เนาะค่ะ FC
ท่านได้รับเงิน
425นะคะ FC เด้อ425ค่ะแอดขอพรนำไอ้ไข่เนาะค่ะ
ไม่ใช่
ถูกงานนี้
วันที่ใช้วันที่ในลูกวันที่1
คือ ที่เราคุยกันเนี่ย มันก็ทำไม่ถูก ทำไม่ถูกคือยังไงคือตอนนี้ชุดแสนเขารับไปคนเดียว 5,000 ใช่ไหม 5,000 นี้เพราะว่า
เฮ้ยเขาแบ่งกับอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เจ้าของใครที่เขา
เยอะ
ได้เท่าไหร่
ค่ะคลิปนี้ FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแอดได้ขอโชคเนาะค่ะขอโชคขอชัยนำไอ้ไข่เนาะค่ะก็ได้425เนาะค่ะ FC ค่ะ425เนาะค่ะสำหรับเลขวันที่1กันยาเนาะค่ะ1เดือน9 เนาะค่ะ 64 เนาะค่ะได้เลข
ไม่บอหีบแยกต่างหาก หีบเนี่ยแยกต่างหาก
425ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามักบ่ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อค่ะ FC เด้อค่ะ
นั่นเงินมันต้องบ่แม่นว่าข่อยบ่เฮ็ดข่อยต้องบอกแล้วว่า
ค่ะนี่ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ
หีบเนี่ยข่อยรับผิดชอบทั้งเบิดคือจ้างมา
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอ
ค่ารถหีบก็อยู่ในนี่ค่ารถก็อยู่ในนี่
จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะฝาก FC เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์
ค่ารถก็อยู่ในนี่ บาดนี้เขาก็เลยว่า เขาซื้อมาแล้วเขาบ่ได้จะเอาไปนอก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ
หยัง ว่า ข่อยก็เลยว่า ซื้อแล้วก็ ตอนใส่ในนี่มึงจะไปซื้อเอาบ่อันนี้ว่าซื้อข่อยก็ไปให้1,000แต่ผมจะไปซื้อมาข่อยบ่เป็นหยัง
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC พรพารวยทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ FC เด้อค่ะสวัสดีจ้า